ตอนนี้นะคะแหม่มก็อยู่ที่หมู่บ้านนันทวันค่ะ ที่เชียงใหม่นะคะวงแหวนรอบนอกนะคะ ก็จะอยู่ในโครงการ Land and House ค่ะ ในนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านหลังใหญ่ๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ เนื้อที่ตรงนี้นะคะ 163 ตารางวาค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในบ้านกันค่ะ ที่จริงเราต้องเข้าหน้าบ้านเนาะ
มีบ้านนะคะ เมื่อเดินเข้ามานะคะ ก็จะเจอห้องรับแขกนะคะ แบบนี้เลย ถัดไปนะคะก็จะเป็นห้องประชุมหรือเป็นห้องรับประทานอาหารก็ได้นะคะ ตรงนี้เป็นโซนครัวค่ะ ครัวนะคะก็มีเข้าไปข้างในอีกนะคะ มีฉากกั้นนะคะ เวลาเราทำอาหารนะคะ กลิ่นก็จะไม่ออกมานะคะ ตรงนี้นี่คืออุปกรณ์พร้อมนะคะ นี่เครื่องซักผ้าไมโครเวฟนะคะ เตาแก๊สตู้เย็นทีวีนะคะ คือพร้อมอยู่มากเลยค่ะ หลังนี้นะคะ พื้นที่ตรงนี้ประกอบไปด้วย2โฉนดนะคะ โฉนดหนึ่งนะคะก็คือเป็นตัวบ้านที่อยู่นะคะ แล้วก็พื้นที่นิดหน่อยนะคะ อีก1โฉนดนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ว่างเปล่านะคะ สามารถปลูกบ้านสร้างอะไรเพิ่มเติมได้อีกเยอะเลยค่ะ ค่ะ เราขึ้นมาดูที่ชั้น2นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นเหมือนกันนะคะ เอาทีวีมาไว้ได้ โซฟา อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ แอร์ ทุกชิ้นนะคะ เจ้าของบ้านให้หมดเลยค่ะ อันนี้คือห้องนอนใหญ่นะคะ เตียงที่นอนเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ในห้องนอนนะคะ คือใช้อย่างดีเลยนะคะ ห้องนอนนี้นะคะจะมีห้องน้ำในตัวนะคะ นี่ค่ะมีตู้เซฟนะคะ ตู้เสื้อผ้าให้หมดเลยนะคะ นี่ห้องนี้จะเป็นห้องน้ำกว้างๆนะคะ ถือว่าห้องใหญ่สุดในบ้านแล้วค่ะ พื้นชั้นบนนะคะจะเป็นไม้ปาเก้ทั้งหมดนะคะ ห้องถัดไปนะคะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องนอนที่เล็กลงมากว่าเมื่อกี้นิดนึงนะคะ แต่อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ครบค่ะ เตียงที่นอนตู้นะคะ ชั้นวางของชั้นเก็บของนะคะ มีหมดค่ะ คือพร้อมอยู่ทุกห้องนะคะ ห้องน้ำนะคะก็จะอยู่ตรงกลางนะคะ ระหว่างห้องนอน2ห้องนอนนะคะ นี่ค่ะ ห้องนอนนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ขนาดเราคิดว่าเป็นห้องนอนเล็กนะคะ แต่ก็โอ้โหกำลังดีเลยนะคะ แหม่มว่าสบายค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะมีเนี่ยค่ะ โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ มีตู้เสื้อผ้านะคะ เตียงที่นอน ครบครันนะคะ พร้อมอยู่เลยค่ะ เนี่ยดูความเป็นพื้นนะคะ พื้นก็ยังเงาวับแบบนี้แหละค่ะ เท่ากับว่าห้องนอนนะคะ ทั้ง3ห้องอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็มีมุมนั่งเล่นดูทีวีตรงนี้อีกหนึ่งที่นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะลงไปดูข้างล่างกันอีกรอบนะคะ หมู่บ้านตรงนี้นะคะ สงบน่าอยู่มากเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นโครงการของ Land and House นะคะ ที่สันทรายค่ะ และจะมีหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านนะคะ มารวมตัวอยู่ในโครงการนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ โอ้โห แต่ละหมู่บ้านหลังใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ด้านนอกเรามีพื้นที่เหลือนะคะ ที่แหม่มบอกอีกหนึ่งโฉนดนะคะ ที่ปูหญ้าไว้นะคะ แต่แหม่มลืมพาเดินไปดูค่ะ ตอนนี้กลับมานครนายกแล้วนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากดูที่จริงนะคะ ให้นัดแหม่มล่วงหน้า 1 วันนะคะ แหม่มจะได้โทรแจ้งพี่ๆที่อยู่ทางนี้ให้พาไปดูค่ะ เนื่องจากเจ้าของบ้านเนี่ยอยู่ที่นครนายกนะคะ หากมาแล้วไม่นัดเนี่ยจบข่าวอดดูเลยค่ะ ราคา 11 ล้านบาทนะคะ ต่อรองได้ด้วยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ดูพื้นที่จริงนะคะ ติดต่อโทรหาแหม่มนะคะ สำหรับวันนี้แหม่มไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ